การที่ผมจะเลือกผลิตภัณฑ์อะไรมาสำหรับคนไข้ในคลินิกนะครับ จะต้องพิจารณาจากหลายองค์ประกอบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น คุณภาพของผลิตภัณฑ์ ที่มาและที่ไปของผลิตภัณฑ์รวมทั้งมีผลงานวิจัยรองรับครับ
เราจะคำนึงถึงตัวคนไข้เป็นลำดับแรก โดยผลลัพธ์ที่ได้จะต้องสวยและไร้ผลข้างเคียง
และทุกผลิตภัณฑ์ของ Merz Aesthetic ถือว่าตอบโจทย์คำว่าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพค่ะ
และจะมีเธอเท่านั้น อยากให้ท้องฟ้านี้มี ดาวพรางพราย ที่ดูสดใส กับหัวใจที่อ่อนหวาน
ขอแสดงความยินดีกับ Rassapoom Clinic ครับ
รางวัลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดการสนับสนุนจากคนไข้ทุกคนของ rassapoom Clinic นะครับ ซึ่งเราขอสัญญาว่าเราจะไม่หยุดยั้งพัฒนา ทั้งเรื่องของเทคนิคพิเศษที่มาใช้กับคนไข้นะครับ Product คุณภาพที่ดีนะครับ รวมทั้งเรื่องของการบริการนะครับ ให้กับคนไข้ทุกคนของ rassapoom Clinic ครับ รัสภูมิคลินิก Be the best version of beauty design.
ออกแบบความงามด้วยความเข้าใจในความเป็นคุณ